เราเป็นผู้ใหญ่ในทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งมาจากประสบการณ์วัยเด็กที่สร้างบุคลิกภาพของเราไว้ เป็นวิธีการทำความเข้าใจโลกรอบตัวเรา ความสัมพันธ์ ความรู้สึก และความคิดของเรา ความบอบช้ำทางจิตใจในวัยเด็กเกิดขึ้นเมื่อเด็กต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่เป็นกังวลหรือบาดแผลทางอารมณ์ ซึ่งอาจรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ ทั้งเกิดจากประสบการณ์ตรง หรือการพบเห็นผู้อื่นโดนกระทำหรืออยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ ความบอบช้ำทางจิตใจเหล่านี้อาจส่งผลให้เกิดความทุกข์ ความผิดปกติทางด้านสุขภาพจิต เช่น โรคความเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจหรือ PTSD ได้ เมื่อมีประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็ก มักจะส่งผลกระทบด้านลบฝังแน่นเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ อาจส่งผลทางกาย เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคมะเร็ง หรือความเครียด ส่งผลด้านพฤติกรรม เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ หรือการใช้สารเสพติด ความผิดปกติในการรับประทานอาหาร หรือส่งผลต่อศักยภาพในการใช้ชีวิต เช่น ถ้าเราเรียนอยู่อาจส่งผลให้ผลการเรียนแย่ลง หรือถ้าเราทำงานอาจจะทำให้ศักยภาพในการทำงานแย่ลง การสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นทำได้ยาก ไม่ประสบความสำเร็จด้านความสัมพันธ์ หรืออาชีพที่เรากำลังทำอยู่ สาเหตุต่างๆ ที่อาจทำให้เกิดบาดแผลในวัยเด็กอย่างเช่น 1. การโดนกลั่นแกล้งหรือโดนบูลลี่ทางร่างกายอย่างเช่น โดนตี โดนเตะ ทางวาจาอย่างเช่น โดนล้อเลียนเรียกชื่อพ่อแม่ โดนข่มขู่ โดนคุกคามทางเพศ ทางสังคมอย่างเช่น การโดนเผยแพร่ข่าวลือ ทำให้อับอายในที่สาธารณะ หรือการโดนประจานทางอินเทอร์เน็ต 2. ความรุนแรงในสังคม เด็กบางคนโตมาในสภาพแวดล้อมชุมชนที่ไม่ดี เห็นพฤติกรรมรุนแรง การฆาตกรรม การโดนล่วงละเมิดทางเพศ การปล้น 3. ภัยพิบัติทางธรรมชาติ เหตุการณ์เหล่านี้นำไปสู่ความยากลำบากสำหรับเด็กและครอบครัว การต้องสูญเสียบ้านและทรัพย์สิน ย้ายโรงเรียน หรือความลำบากทางเศรษฐกิจ หรือต้องสูญเสียคนรักจากเหตุการณ์ภัยธรรมชาติเหล่านี้ ข้อ 4 จากความเครียดที่กระทบกระเทือนจิตใจทางการแพทย์ เด็กบางคนโตมาต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เด็กๆ อาจทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดและบาดเจ็บจากการโดนทำหัตถกรรมหลายครั้ง จนทำให้เกิดการกลัวประสบการณ์การรักษาที่รุกรานหรือน่ากลัว ข้อ 5 ความรุนแรงในครอบครัว เด็กอาจเจอสภาพแวดล้อมรุนแรงในบ้าน เป็นสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย อาจโดนทารุณกรรม หรือโดนทำร้ายร่างกายเอง ข้อ 6 การโดนล่วงละเมิดทางเพศหรือทางร่างกาย หรือเด็กเห็นการกระทำนั้นๆตั้งแต่อายุยังน้อย เช่น การเห็นพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสม เห็นการมีเพศสัมพันธ์กันของผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดหรือพ่อแม่เอง หรือเด็กที่เห็นสื่อลามกตั้งแต่อายุยังน้อย ความบอบช้ำทางจิตใจนี้จะคงอยู่นานหลายปีจากเหตุการณ์นั้น ข้อ 7 ความเศร้าของเด็กที่เกิดจากการเห็นการเสียชีวิตของผู้ที่รักอย่างกระทันหัน การจากไปจากการเจ็บป่วย ฆาตกรรม หรือฆ่าตัวตาย พวกเขาจะมีความรู้สึกโกรธและความรู้สึกผิดเกิดขึ้น เด็กจะเกิดการตั้งคำถามว่าทำไมถึงทิ้งเขาไป เขาสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อป้องกันสิ่งเหล่านี้ 8 ประสบการณ์จากการโดนลักพาตัว เด็กยังไม่มีความสามารถในการป้องกันตัวเอง จึงต้องพึ่งพาผู้ใหญ่และผู้ดูแล ในการดูแลปกป้องและรักษาความปลอดภัย เมื่อเขาโดนลักพาตัวทำให้รู้สึกไม่มั่นใจหวาดกลัวและรู้สึกไม่ปลอดภัย ข้อ 9 การโดนเลี้ยงดูแบบโดนทอดทิ้งปล่อยปละละเลย ผู้ปกครองที่ไม่มีเวลาให้ไม่ใส่ใจความต้องการทางอารมณ์ของเด็ก ไม่ให้การสนับสนุนและความปลอดภัยในยามทุกข์ยาก เลี้ยงดูมาแบบใช้อารมณ์ไม่ชมเชยหรือให้กำลังใจเด็ก ทำให้เด็กไม่มั่นใจว่าจะได้รับความต้องการขั้นพื้นฐานที่ดี อย่างเช่นอาหาร เสื้อผ้า และสุขอนามัยที่ดี สาเหตุต่างๆที่เล่ามานั้นส่งผลต่อการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของเด็ก โดยพฤติกรรมการแสดงออกต่างๆ พฤติกรรมปัญหาการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น มักมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือ toxic กับผู้อื่น ขึ้นอยู่กับประเภทของความบอบช้ำทางจิตใจที่พวกเขาประสบมาตอนเด็ก ความสัมพันธ์แบบวิตกกังวลหรือหมกมุ่นอยู่กับความวิตกกังวล กลัวว่าแฟนจะไม่รัก กลัวว่าจะโดนทอดทิ้ง ต้องคอยถามให้แฟนยืนยันความรักอยู่บ่อยๆ คนเหล่านี้โตมาจากการเลี้ยงดูวัยเด็กที่คาดเดาได้ยาก เอาแน่เอานอนไม่ได้ มักจะมีความรู้สึกในวัยเด็กกลัวการโดนทอดทิ้ง ความสัมพันธ์แบบปฏิเสธหลีกเลี่ยง มักจะมีลักษณะห่างเหินเย็นชาไม่ชอบสนิทกับผู้อื่น บางครั้งก็รู้สึกว่าบางคนล้ำเส้นเกินไป เข้ามาสนิทกับเรามากเกินไป ไม่ชอบพึ่งพาใคร ชอบทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียว ไม่ยึดติดว่าความสุขความทุกข์ของเราจะต้องขึ้นอยู่กับผู้อื่น คนเหล่านี้อาจเติบโตมาจากการเลี้ยงดูแบบเจ็บปวดและผิดหวังในวัยเด็ก จนสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจ และเกิดการเรียนรู้ว่าหากจะคบกับใครควรต้องมีระยะห่างอยู่เสมอ เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกเจ็บปวดจากการโดนทอดทิ้ง ความสัมพันธ์แบบหวาดกลัวหลีกเลี่ยง คนที่เติบโตมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ไม่ปลอดภัย เมื่อโตมาเป็นผู้ใหญ่ก็จะกังวลว่าตัวเองโดนทอดทิ้ง แต่จะใช้วิธีการหลีกหนีและไม่ยอมแสดงออกว่าตัวเองรู้สึกยังไง รวมถึงมีความเชื่อว่าไม่มีใครรักเราจริง ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี โดนทำร้ายทางร่างกายและจิตใจ แต่ก็เลือกที่จะไม่ไปหาคนใหม่เพราะคิดว่าตัวเองไม่สมควรจะได้รับความรักที่ดีเหล่านั้น อาการอื่นๆที่อาจเกิดขึ้น การไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นยาก มีความระแวงสงสัยมากเกินไป เกิดจากความรู้สึกว่าอาจถูกคุกคามอยู่ตลอดเวลา กลัวว่าจะถูกทำร้ายหรือโดนหลอกเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อเข้าสังคมใหม่ จึงมีความระมัดระวังตัวเองมากเกินไป อาการซึมเศร้าและวิตกกังวล ความผิดปกติทั้งสองนี้มักจะเกิดขึ้นพร้อมกัน และทำให้บุคคลนั้นรู้สึกสิ้นหวังและโดดเดี่ยว หากคุณกำลังต่อสู้อยู่กับภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวล เราแนะนำให้คุณปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเพื่อได้รับการแก้ไขอย่างไวนะคะ อาการต่อมา อย่างเช่น มีปัญหาด้านการสื่อสาร แบบยอมทำตามหรือ passive จะพยายามแสดงออกแบบคล้อยตามผู้อื่น ไม่สื่อสารความรู้สึกที่แท้จริงที่ต้องการของตัวเองอยู่ออกไป มักจะเก็บกดความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ และชอบพูดคำว่าขอโทษบ่อยๆ แม้ตัวเองจะไม่ได้ผิดก็ตาม การสื่อสารแบบก้าวร้าว อ้อมๆ passive aggressive มีความรู้สึกก้าวร้าวทางอ้อม ใช้คำพูดสุภาพแต่เชือดเฉือน หรือเหน็บแนมคนฟัง และการสื่อสารแบบก้าวร้าวหรือ aggressive คนเหล่านี้หากเขามีความโกรธ เขาจะแสดงอาการออกไปตรงๆ โกรธแล้วตบโต๊ะ โกรธแล้วทำร้ายผู้อื่น พูดจาหยาบคายตะคอกใส่ผู้อื่น ปัญหาทางด้าน EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ต่ำลง ทักษะต่างๆ บกพร่องไป การตระหนักว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นต่ำลง ความสามารถในการตัดสินใจต่ำลง และอาการที่อาจแสดงออกได้คือโรคความเครียดหลังเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจหรือที่เรียกว่า PTSD เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจ ถือว่าเป็นโรควิตกกังวล คนที่เป็นโรค PTSD มักจะมีอาการย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ในอดีต รู้สึกเป็นทุกข์กับสิ่งกระตุ้นจนต้องพยายามหลีกเลี่ยง จะมีอาการมากขึ้น อย่างเช่นอารมณ์เปลี่ยนแปลง นึกถึงภาพย้อนในอดีต ฝันร้าย และอาการตื่นตระหนกมากกว่าปกติ จากการหาข้อมูลวิธีการบำบัด ผู้ที่มีบาดแผลในวัยเด็กนั้น เราต้องกระทำภายใต้ผู้เชี่ยวชาญและนักบำบัด เพื่อสามารถแก้ไขได้ตรงจุด ประการแรกเราต้องยอมรับถึงความบอบช้ำทางจิตใจที่มี การยอมรับว่าประสบการณ์ในวัยเด็กนี้เป็นสิ่งที่บอบช้ำทางจิตใจ เข้าใจความทุกข์และเข้าใจความยากลำบากในการใช้ชีวิต เพื่อหาวิธีการแก้ไขต่อไปได้ การบำบัดแบบวิธี CBT เพื่อค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างพฤติกรรมและความคิด ความรู้สึกของเรา ช่วยปรับเปลี่ยนความคิดมุ่งไปสู่ชุดความคิดใหม่ การบำบัดทางจิต มุ่งเน้นไปที่จิตไร้สำนึก นักบำบัดจะพยายามทำความเข้าใจความหมายของบาดแผล และจุดที่ผู้ป่วยติดอยู่ จนทำให้เกิดบาดแผลนั้น การบำบัดด้วยการประมวลผล Cognitive Processing Therapy หรือ CPT ผู้ป่วยจะตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างความคิดและอารมณ์มากขึ้น จะเริ่มระบุความคิดอัตโนมัติ ที่ทำให้เกิดอาการ PSD ไว้ การบำบัดนี้จะช่วยให้คุณระบุรูปแบบของความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ อย่างเช่นความคิดที่โทษตัวเอง เพื่อปรับเปลี่ยนความคิดที่ไม่ถูกต้อง ช่วยประเมินและแก้ไขความคิดและความเชื่อเหล่านั้น หากคุณสามารถเปลี่ยนสิ่งที่คุณคิดได้ คุณก็สามารถเปลี่ยนความรู้สึกของคุณได้ ข้อที่ 5 การบำบัดด้วยการเล่าเรื่องหรือ NET จะมุ่งเน้นเพื่อสร้างการเล่าเรื่องตามลำดับเวลา โดยพื้นฐานแล้วจะดูประวัติของผู้ป่วย เน้นไปที่เหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ บุคคลนั้นจะสร้างเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจขึ้นใหม่ ควบคู่ไปกับการสร้างเหตุการณ์เชิงบวกขึ้นมาใหม่ด้วย การแก้ไขด้วยการเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว ผู้เชี่ยวชาญจะจำลองสถานการณ์เพื่อให้ผู้ป่วยได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวหรือสิ่งที่พยายามหลีกเลี่ยง โดยจะมีเทคนิคและวิธีการที่แตกต่างกันไปตามอาการ และสภาวะจิตใจของผู้ป่วย ซึ่งการบำบัดนี้จะอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของนักจิตบำบัด นักจิตวิทยา หรือจิตแพทย์เท่านั้น ทั้งการจำลองสถานการณ์จริง และจำลองจากจินตนาการ และวิธีการรักษาด้วยการเคลื่อนไหวของดวงตา หรือ EMDR จะเป็นการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของดวงตา เสียง โทนเสียง และการใช้การสั่นสะเทือนและเสียงกริ่งเข้ามาร่วมช่วยในการบำบัด โดยนักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญ วัยเด็กเป็นวัยที่สำคัญที่เตรียมพร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ หากวันนี้คุณมีเด็กที่ต้องดูแล ขอให้คุณดูแลเด็กให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจที่สมบูรณ์ มั่นคง เพื่อให้เขาใช้ชีวิตของเขาได้อย่างมีความสุขในภายภาคหน้า และประสบความสำเร็จในชีวิต และหากคุณเป็นผู้ใหญ่ที่ได้รับบาดแผลจากวัยเด็ก คุณอาจจะเข้ารับการรักษา และอยากให้คุณอยู่กับปัจจุบัน และเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นได้ เราสามารถสร้างอนาคตได้ด้วยการอยู่กับปัจจุบัน อย่าให้ความบอบช้ำทางวัยเด็กมาพรากอนาคตของคุณไป เด็กน้อยคนนั้นก็ยังอยู่ในตัวเราเหมือนเดิม เพียงแต่เติบโตขึ้น และกำลังใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเอง โชคดีนะคะ อยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจกันค่ะ